อ่า
เป็น
อะไร
อันอันนี้
จังได
เนี่ย
คือยอดนะครับผม
ฮะ
เออปิดไว้
เป็นจังไดค่ะ
เออเออ
เออเออปิดไว้
ฮะ
แสดงว่าตรงใจปู่ได้นี่
พ่อ ตรงใจ
ได้ยอดเท่าใด
น่ะ เขียนผิดบอก
ไม่ผิดครับ
เขียนผิด
ว่า
ตาม
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาพารวยครับผมมื้อนี้แอดพายซีเดินทางมาที่บ้านโคกกลางนะครับ หรือว่าวัดป่าบ้านโคกกลางนะครับ อยู่กลางป่า เลยนะครับ ผมได้พายซีมาตามแนวทางของหลวงปู่กลางดงนะครับ ผมล่าสุดงวดที่แล้วได้ซีซีกับ ซีหกนะครับ เดินทางมาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ยินหลวงปู่ให้ฟังก็คือ กระเบื้องนะครับ ผมปูศาลากับบ่พอน้ำฉันกับบ่มีนะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำก็เสียนะครับ ตอนนี้หลวงปู่กำลังจะเดินไฟฟ้าเข้ามาภายในวัดนะครับ ผมทีมงานก็ได้รวบรวม เงินเพื่อจะถวายหลวงปู่นะครับ ผมมื้อนี้ก็จะมียอดทำบุญยอดถวายแล้วก็แนวทางของหลวงปู่นะครับ หรือว่าปริศนาของหลวงปู่กลางดงนะครับ มาลุ้นนำกันว่าหลวงปู่จะให้ปริศนาธรรมแนวทางตัวใดนะครับ ผมก่อนที่เขาไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องกาพารวยนะครับ ผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญ ให้แอดมาที่ ไอ ดี ของแอดได้เลยนะครับ ผมตามแอดมารับชมแนวทางได้เลยครับ
เป็นทีมงานเป็นลูกหลานว่า ของแม่ นาง
ครับ
ของเจ๊นางหางานเอาข้อนี้ได้แม่ อย่าเอาข้อได้
โล่งก็ไม่มี
เดี๋ยวก่อนเคยเห็นหรอบ่อาจารย์ ข้ออ๋อ เอาเดี๋ยวพี่น้องๆเดี๋ยว ผู้อยู่ทางในก็ลงต่ำผู้อยู่ทางล่างก็
โอ้กระเบื้องกระ
ว่าในว่าสิออกกล้องเลยเนี่ย
อืม
กระเบื้องก็บ่ทันได้ปูเนาะ
เอากันเนาะ
หุ่นเนี่ยคุณสิออก
ปูเนาะ
เข้าไปทางในยังสิได้
กล้องไม่ใช่เขานั่งถ่ายหุ่นเลย
ก็ปูแล้วเป็นผู้อัน
นะ เฮ้
เจ้าอาวาสก็ต้องรับเงินแหล้วเนาะ
เจ้าอาวาสออกแล้วนะ
ใช่ถ้าเอาว่ายังไม่มาโอ้อ้วนๆอยู่ ยังไม่มา มันหอดมาหรอพัดลม พัดลมหอดอยู่เนาะ นี่แหละ เจริญพ
นมัสการครับ
รสาธุโอ
นมัสการครับปู่ครั้บ
อ่ะอ่ะมาตามนัดกันอีกแล้ว
เอา ปูอันบอก
อ่า
เอฟ ซี แน่ไฟทางวัดบ่ทันมีบ่ค่ะ
ยากตอนนี้ก็ ยังขาดไฟเนาะมันมันก็เดินขึ้นมามันไกลเนาะมันไกลก็ประมาณกิโลนึง ก็อาศัยหม้อเขาใช้อยู่เขาไม่อยู่มาหลายปีแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำ วันนี้ก็เลย จะเอาหม้อไฟเนี่ยลง
ครับ
หนึ่งขึ้นมากิโลนึงก็มีพระคุณเจ้ามันก็ขอไปใช้อีก อีก
มีอีกวัดบ่ค่ะ
โลนึงแม่นอ่ามันก็เลยขอไปใช้อีกโลนึงมันก็เลย การที่เราจะทำอะไรมันก็เลยไม่พอใช้
ครับ
ในเมื่อไม่พอแล้วก็ทำให้ อุปกรณ์ของเราเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อในเมื่อไฟไม่พอมันก็ ทำให้เสียทำให้พัง นะไม่ว่าจะเป็นไดน้ำอย่างนี้ไดน้ำก็พัง เพราะว่าไฟมันไม่พอไง
ครับ
เออน้ำก็เลยเลยไดมันก็เลยพัง
อืม
ได้อันหนึ่งเสียอันหนึ่งโอ้ยตายเลยยังอยู่
ครับ
ปูปูสิ
กลางโคกกลางป่า
ปูสิ
ความเจริญยังเข้ามาไม่ถึง
เอาไฟเข้าวัดเนาะ
ยังไงก็ขอฝาก ขอฝากทาง เอฟ ซี ต่างๆทุกช่อง นะอยาก
ครับ
ถ้ามีน้ำมีไฟมี
มาเด้อบ้านไผสิร่วมบุญ
อ่า
อันปูอัน
นะ นะนะครับไอ้นั่น
อ่าเอา
ฝากไว้เนี่ย เดี๋ยวบ่คันถวายอัน
ใครจะร่วมทำบุญ
อันสีแจ้ง
เดี๋ยวผมร่วมด้วยนะ
เอฟซีเนาะค่ะแล้วก็แจ้งปูคือตั้ง
นะ อืม
ร่วมด้วยตังอยู่ไหน
ช่องนี้ออก
อืม
ออกบุญกับปูน่ะ สามพัน บาท
อ่าฮะ
แล้วบัดนี้ก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี ก็ออกร่วมมา
อืม
แต่ว่าซึ่งมันก็ยังบ่พอก็สิขาดว่าหลาย
อืม
ก็สิขาดอยู่พันกว่าบาท แต่ว่ามื้อนี้เอาไปสิทำบุญใส่
อืม อ่าอ่า ดีละดีละ
เอาใครอยากร่วมทำบุญ
เป่า
ใคร
อืม
ก็
รวมเลย
จะร่วมใจแล้วเนาะเอา
ตามกำลังศรัทธานะครับแอดมินนะฮะ
อืม
เออต้องเอามาลงก่อน
ไปอัน ให้ผู้ชายถวายถวายเงินก่อนเนาะปูเนาะ
ไปเอาน้ำดาน
นะให้ได้สัก
นี่บ่
แต่ว่าบ่ทัน
ก่อน
ร้านไหน
ได้นับยอดเด้อค่ะ
และที่น้อง
อ่า
นับยอดก่อนดูยอดดูยอดก่อน
อันถวายปูแล้วก็สิ
เอาเงินร้อยหนึ่ง
เอายอดนี่แหละ
ตามกำลังศรัทธานะครับผม
อ่า
เอายอดนี่แหละมา
เดี๋ยวนี้
อ่าว่า
ให้ฝากเอฟ ซี
เอออย่าเฝ้า
ว่ามันจะตรงกับ
เอามีอีกอยู่บ่
ที่เรา
น้องที่เอาเงินให้นะป้า
ตั้งไว้ไหม
ครับ
เนาะ
ปูว่าฝันบ่ค่ะ
โอ้ยคือหาแห้งฟัน
อ่า
ฝันเนี่ยปู
ฝันฝันไปกับฝันทัว ฝันเมื่อยฝันล้า
อ่ะคือฝันเมื่อยปู
อ่า มันเมื่อยมันล้ามันหลาย อันหลายแนว
หลายขั้นตอน
อ่ามันหลายขั้นตอนเอา เอามันมันมีตัวแทนอยู่
ครับผม
เอ อมันมีตัวแทนมาให้อยู่
แต่รอบแรกปูให้ห้าศูนย์กับห้าแปดนั่นเด้
อืม
นั่นผีตาม
ครับผมผมรวม
นี่
มี
รวม
ตาม
ตาม
ร้อยหนึ่ง
บัดนี้เมื่อนี้ก็สิเป็นยอดเงินเนาะปู
ยังไม่รู้นะแต่ว่า ร่างนี่ศูนย์มาแท้น่ะ
อืม
นั่น
อืมศูนย์มาแท้
ศูนย์มาแท้
อืม ส่วนตัวประกอบนั้น รอเอาอีก สามท่าน เนาะ
ครับผมครับ
อ่าแต่ว่าปู่ให้ศูนย์อย่างเดียวเนาะ
อืม ให้วิ่งศูนย์
ศูนย์อย่างเดียว
ศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ตัว
บ่ปู
ศูนย์บ่รู้ศูนย์ล่างเด้อศูนย์ล่าง
เดียว ศูนย์ล่างนะครับ
อ่าศูนย์ล่างเดี๋ยวจะหาใครเอาเด้อ
แต่ว่าปูปูปล่อยมา
ครับผม
ศูนย์ห้ากับห้าแปด
อยู่นำกันปี
ที่แหละ
สองลูก เนาะพระสองโยมสองเนาะ
อืมเป็นสี่
เอาก็เอาคนละตัวเนาะ อืมเอาคนละตัวคนไหนพลาดก็คนนั้นน่ะเนาะ
อืม
มาดีแน่เนาะอย่าเอาหมดเถอะเนาะ
ครับ
หือ
อ่ะปูปอถวายต้นเงิน
เนาะแค่นั้นเอานับดูกัน
เดี๋ยวถวายก่อนกับปู
อ่า
เห็นไหมตัวนี้
เอาไปใส่ถวายจังซี่
อืม ว่าไปวันนี้ได้
แล้วท่านได้รับยอด
มีได้มาถวาย จากปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมาเนี่ย
ครับผม
ว่าไป
ครับผมวันนี้ก็ได้นำปัจจัยนะครับผมที่ได้มาร่วมสร้างกับหลวงปู่นะครับเนาะครับก็ผมก็เป็นต้นให้
อืม
สามพัน แล้วก็มีสายบุญสาย เอฟ ซี นะครับร่วมมาแล้วก็ทีมงานนะครับปู่ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะปู่เนาะ
อืมฮึ
ครับให้
ทีมงาน
อืมฮึ
ร่วมนำมื้อนี้
อาจารย์ได้ไป ได้สร้างได้เอาไฟเข้าวัดนะครับผม
อยากได้หม้อไฟ
ครับอยากได้หม้อไฟ
ติดตั้งหม้อไฟ
ครับงบประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ตีไว้ห้าประกันหม้อก็หกพันเนาะแล้วก็อุปกรณ์มันก็
ครับ
เป็นหมื่นนั่นละ
ครับผม
หมื่นหนึ่งพอดีอ่ะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเนาะ
อ่า แต่ก็ยังไงก็ถ้า
อ่า หมื่น
ยังไงก็ค่อยนี่กันนะปู่เนาะ
เออไม่เป็นไรก็ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับผมให้
อ่าค่อยๆไปมาเรื่อยๆ
แต่ว่าให้ถวายปู่ก่อน
ถวายขอขอ
อ่า
ค่ะ
ถวายปู่ก่อนเนาะ
ขอถวายปู่ก่อน
ครับ แบบไม่ต้องมี
เห็นยัง
แล้วก็
พิธีรีตองกันนะปู่เนาะ
อ่าก็ได้เหมือนกัน
จะจะนับยอด
ครับผม
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นไหม
เห็นครับ
เห็น
เข้าไหม
ผมเห็น
ครับปู่ครับ
เห็นไหม
เห็นครับผม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ขยับปีก็ได้ครับผม
เห็นเนาะ
ครับผม
ยังขาดอยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็ยังขาดอยู่ก็บอกเป็นยังเนาะ
ขาด ค่ะ
ครับ
เออก็ค่อยๆหาไปเติมไป
อันนี้คือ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 หม้อไฟแม่นบ่ค่ะ
แม่นเนี่ย
เอาไฟเข้าวัด
อันนี้หม้อไฟ
ยังยังไม่พอแต่ว่าขาดก็ยังจะบ่หลายเนาะพี่น้อง
เนี่ย
เอฟ ซี ทางช่องผู้ใดอยากจะร่วมบุญ
เดี๋ยวนับนับยอดกันว่ามันสิ
อ่า
นับยอด
ขาดหลาย
นับยอด
ก่อนเนาะ
ปานใดอันเอา
จ้ะเอานับเบิ่งกันนะโอปอ
ปู่ก็ให้พร เอฟ ซี เพิ่นนำก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้นะให้ให้ทุกร่วมยอดแล้วกันยังให้
แต่หลวงปู่ให้มาเม็ดเดียว
เพื่อเดียว
ศูนย์ล่างนะครับผม
อ่าให้ศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่าง
จับเอาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าเลยครับผม
อืม
แต่ว่ามื้อนั้นอัน เพิ่นเผาศพใหม่ๆมื้อมาหาปู่น่ะ
ละเอียด
ครับ
อืม
เป็นห้าศูนย์กับห้าแปดเนาะปู่
อือฮึ
ห้าศูนย์ห้าแปดนะครับ
เด็กน้อย นำเลยมื้อนำแอดมินเลย นำก้นเทิงไผมานำเบิดเลยมื้อนั้น
พวก
อืม
กินอันศพแหมกินฟอร์มาลีนกินอันยาฉีดศพแหม
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็
ย่างนำก้นว่าซั่น
ได้มาอยู่นำเฮาแล้วก็เลยว่า
ใช่
ติดตามเพิ่นมาแต่โดนเป็นอาจารย์
ช่วยนับนี่
อ่าอาจารย์หนองปลือเนาะอาจารย์หนองปลือก็ได้ติดตาม
อาจารย์น้องปือเพิ่นมาอยู่นำปู่บ่ค่ะ
จามาฮอดเมื่อวานเดินทางมาฮอดเมื่อวาน มันถือว่าเป็นเป็นบุญเป็นกุศลทางทางช่อง
อืม
เพราะว่า มันก็มาฮอดเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็เฮาก็ได้มาถวายค่าหม้อไฟเนาะ
ค่ะ
เออถวายค่าหม้อไฟฟ้าอ่าถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเฮา นะก็
หกบาท
อยากมาบวชนำ นี่ว่าสิให้บวชนำไปแล้วออกพรรษา
เจ็ดเจ็ดบาท
ที่ในบวชผู้ใดมีจุดประสงค์ในการสร้างกองบวชในครั้งนี้ ก็สามารถ
ได้แล้วบ่
โทรติดตามทางแอดได้โทร
ได้ละ
มาตั้งทางกลางก็ได้โอปอ
ติดตามทางช่อง ทางช่องได้นะไม่ว่าสิเป็นเจ้าภาพผ่า
นี่เจ็ดบาท
ผ่าบวช
แปดพันสี่
เขียนยอด
อ่า
ร้อยเจ็ดบาท
ที่เป็นเจ้าภาพบาท
เขียนยอดว่าง
ตั้งตั้งตั้งหน้าปู่
อ่า
บ่เดี๋ยว
อ่านั่นแหละละ
เขียนยอดว่างทับไว้
เนี่ยเขียนก่อน
มันเอามา
อืมที่เป็นเจ้าภาพพา
เขียนยอด
ที่เป็นเจ้าภาพบาทที่เป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยพระอุปัชฌาย์พระผู้บวช พระนางอันดับก็ได้คือกันแล้วแต่กำลังศรัทธาของเฮานะ
ห้า
เอาเอาเออเอายับมาอีกปุ๊บปอยับกลางกลาง
เออ เออทับไว้
อืม
<laughs> ได้ยอดแล้วครับปู
อาจารย์อาจารย์ตาตีจะเกียรตูกันยังตาตีเนาะ
อืม อืม
อ่า
เป็น
อะไร
อันอันนี้
จังได
เนี่ย
คือยอดนะครับผม
ฮะ
เออปิดไว้
เป็นจังไดค่ะ
เออ
เออเออปิดไว้
ฮะ
แสดง
พ่อ
อ่า
ว่าตรงใจปูได้นี่ได้
ตรงใจ
น่ะ
ยอดตัวใด
เขียนผิดบอก
ไม่ผิดครับ
เขียนผิด
ว่าเออ
ตามตามปัจจัยเลยครับอาจารย์
ไม่ได้เขียนผิดหรอกโอ้ไม่ได้เขียนผิดหรอก
ไม่ได้เขียนผิด
โอ้ยยอด
เอาเท่าไหร่โอปออ่านหน่อย
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ป้าโต
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ยอดมือนี้เป็นยอดของหม้อไฟจากทาง
อืม
ของทางวัดปู่กลางดงเนาะค่ะเนาะ
ก็สิขาดอยู่บ่หลายเนาะ
ขาดอยู่บ่หลายพี่น้อง
การอยู่ประมาณ
เพราะว่าประมาณ
สามารถ
พัน
หมื่นหนึ่ง
ซอยได้
พันหก
ขาดพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ขาดพันกว่าบาทหรือว่าผู้ใดอยากจะ
อืม เพื่อมีผู้อยากทำบุญอีกเนาะ
ทำบุญก่อน
ค่ะ
ก็เขาสามารถติดต่อทางเจ้าของช่องเจ้าของเพจได้เนาะแต่ละช่องได้เนาะเพราะว่าเขา
แต่ละช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดอย่างอยู่แล้วนี่ล่ะคันเฮามีตัวนี้แล้วก็จะเว้ากันอีกแบบนึงของเฮา
ปูปูอัน
ตัวนี้
ยับยอดเงินมานิดนึงค่ะ
หมอ
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาท
ปูปูซี่แล้ว
มันแต่ว่ามันมันมันแต่ว่า
เออ สังเกตปูซี่แล้ว
อืม
มันมันแต่ว่าของกูน่ะบ่มีขีดเด้อ
แปดสี่
ฮะ
ศูนย์เจ็ด
ท้ายท้ายบ่มีขีดเด้อ
ใช่
บ่มีขีดจังไดปู
ถ่ายบ่มีขีด
ใช่บ่มีขีด
ถ่ายบ่มีขีดกันมีตั้งแต่นั้น
อ่า อ่าของกู
อืม
แล้ว
ศูนย์หนึ่ง
ตัวใดปู
นะ
ศูนย์หนึ่งอ่ะแล้ว
ปูเว้าให้
ศูนย์
ก็ไม่รู้
ฟังโลดค่ะ
ท้ายมันไม่มีขีดเนาะไม่
ศูนย์หนึ่งเหลือกันบ่มีขีด
ใช่บ่
เอาไม่เอาขีดเนาะ
เนาะ
ไม่เอาขีด
อ๋อ
อ่า
หมายความว่าไงค่ะ
ไม่เอาขีดก็คือศูนย์หนึ่งละ
สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบ่ค่ะ
เอาก็ให้เป็นปัญหาได้ไหมเนาะอ่าบ่มีขีดเนาะ
คิดว่านะครับ อ๋อครับ
บ่มีขีด
อืม
ท้ายไม่มีขีด
อืม
ตัวสุดท้ายบ่มีขีดนะครับผม
อืม
แปดพันสี่ร้อยเจ็ดบาทแต่ว่าตัวท้ายบ่มีขีด
อืม มัน
อ่าแล้ว
มันมันก็เว้าเป็นได้ๆอยู่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่มักขีด
อืม
อ่า เอามาทำไมขีดเท่านั้นเท่านี้เนาะเอามันเต็มเท่านั้นตัว
อ๋อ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 
ครับผม
เนาะจะเอามาทำไมเป็นขีดเนาะ
อืม
ตั้งไว้เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา
อันนี้ล่างนี่นี่ล่าง
ล่างเหรอครับเอา
ล่าง
ล่างนะครับผม
ล่าง
ขนาดไม่ใช่ไอ้เนี่ยบอกล่าง
ขนาดว่าแมนล่าง
เอาเอาเอาเลย
ปริศนาธรรมนะครับ
ปริศนาธรรมล่าง
ขนาดบ่แม่นเลยนั่น
อืม
ผู้ใดสนใจอยากจะ
นะ ผู้ใดมักครับ
ถวายไฟ
ผู้ใดผู้ใดมักก็เอา
ครับผม
มันมันแต่ว่าตัวท้ายเนี่ยหมู่เพิ่นบ่มักขีดอืม
ปูเพิ่นบ่มักขีดตัวท้าย
อืม
อืมบ่อยากให้มีหยังมาทับมันนะบ่มักขีดนั่นแหละ
อืม
ผู้ใดมักอ่ะ
เป็นตัวใดเป็นหนึ่งบ่ค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
ยากนะถ้าผู้ใดผู้ใดมักจังไดก็จังเอาเนาะ
สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งเนาะปูเนาะ
เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะครับ
ยาก
บ่มี
ผม
แล้ว
ขีดอะ
มันต้องถามเจ้าของฟาร์มกบนะ
ของความครบ
โอ
มาแต่ไสเนาะเจ้าของ
้ย
อืม
ฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มกบที่ว่าจังได
แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องคะ
อ่าหลังจากที่
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะครับผม
ได้รับ ฉันทานุมัติจากตรงนี้เนาะที่ญาติโยมได้มารวมมากินมาท่านเป็นเจ้าภาพหมอไฟฟ้าเขาวัดเขาตั้งเป้าไว้ค่า
ครับ
อ่า บำรุงบ่อมันหกพัน
ครับ
มานี่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะเป็นสายไฟเป็นอุปกรณ์ของนั้นมันสิตกอยู่หมื่นหนึ่ง
ครับผม
มานี้ก็ได้ได้รับมาแปดพัน สี่ร้อยเจ็ดบาทเนาะ
ครับ
อืม
ร้อย
ดีละเป็นอนุโมทนาสาธุในตรงนี้เนาะ
ร้อยนะคะ
ครับผม
เราไฟเข้าวัดนะคะ
วันนี้ก็อีขอฝากทาง เอฟ ซี หลังจากที่ ออกพรรษาแล้ว ก็สิได้ บวช นะสิได้บวชให้ นาค มันมาอยู่น้ำ
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบ่ว่าสิเป็นพระไตร บางคนก็ว่าเอ้าผ้าไตรไตรแล้ว เจ็ดร้อยเนี่ยมันบวชได้บ่ได้นี่ผ้าไตรแล้วเจ็ดร้อยบางทีมันก็ไม่ครบ เพราะว่าเขาสมมติ เขาว่าบูชามันเท่าแล้วเขาก็จกออกไปขายก็มี มันมันมันเป็นธุรกิจไปแล้วเขาได้เข้าสิได้สร้างเอา
อืม
เขาสร้างเอาอย่างถูกไตนี่ก็ประมาณสี่พันแปด
คือจะ
อันถูก
เราจะมีคนมาบวชด้วยเหรอครับปู่
อ่า แมนมันจะเป็น้
โอ
ผ้าซันสไลด์หรือว่าผ้ามิสลีหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่ โมเมนต์ผ้าแบบนี้ไตที่ถูกต้องที่ถูกนี่ยังราคาถูกนี่สี่พันแปด บาท บาทเนี่ยเขาเอานิ้วละพัน บาทเก้าบาทแปดนิ้ว บาทนั่น บาทแปดนิ้ว มันนิ้วละพัน เขาเอาอ่าตอนแล้วแต่ผู้ใดมีจุดประสงค์ที่ใดบ่มีลูกมีหลานอยากจะขอร่วมได้บุญกุศลในครั้งนี้อยากเฮ็ดอยากกายในครั้งนี้
อื
ก็ ขอเชิญ
ม
นะ
เป็นเจ้าภาพกองบวช
อนุโมทนาเป็นเอ่อเป็นเจ้าภาพขอบวชได้
เจ้าภาพกองบวช
โอ้
ส่วน ที่ได้มือนั่นเดี๋ยวสิแจ้งอีกเทื่อนึง
ครับ
อ่าก็เริ่ม อนุโมทนาได้แต่เดี๋ยวนี้ เขาจะได้หัวเจ้าไว้ ไปวัดใส่แล้ว แต่ออกพรรษาแน่นอนเพราะว่าเขาบวชในพรรษามัน นั่นนี่ออกพรรษาเนาะ
ครับ
คัดที่แน่ๆว่าจะเป็นเดือนธันวาเขาบอกให้เลยว่าเดือนธันวา
เดือนธันวานะครับผม
อืม
คือ
อีกห้าวันก็ออกพรรษาแล้วตุลา
อาจารย์อาจารย์หนองปือจะมาบวชใช่ไหมอาจารย์
มานี้ทุกคนอาจจะรู้จักว่า มันก็เคยดังในโซเชียลเนาะ
ครับผม
เอ็น ตัวเขาว่าเนี่ย ในน้ำมันเนี่ยคือว่าอาจารย์หนองปลือ
อาจารย์หนองปือนะครับ
อ่าอาจารย์หนองปลือ มันก็ได้เดินทางมาหอดหมู่บ้านสดสดร้อนๆนะ
ครับ
หมายว่าไม่อยู่นี่อย่าอย่ามาอยู่น้ำมาเห็นแล้วผมว่า อย่ามาพักอย่ามาเห็นอย่ามาซอยนี่แหละอาจเป็นได้บุญวาสนา อืม ก็สิดีนะการสร้างพระ อืมจงกลับไปคืนสู่ญาติโยมที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายหม้อไฟในครั้งนี้
ครับผม
ขอให้ เกิดแสงสว่าง กับหน้าที่การงานกับเงินล้านบาทซอง นะให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นเฮ็ดอย่างก็อย่าให้มืดให้มน นะให้มีแต่แสงสว่างนะ อ่า อย่าให้ติดอย่าให้ขัดนับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปทุกท่านทุกคนเถิ
สาธุ
ด อารับพรเนาะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิทิตังปฏิตังปมังสิปเมวะสมิสัพตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมา เตภวัตวันปรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาพจายโน จัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุครับผม
อ่า
สาธุครับ
โอเค
ครับผมสำหรับแนวทางของปู่กลางดงนะครับผมก็มียอดทำบุญนะครับแล้วก็มีแนวทางต่องวดนะครับแล้วก็เลขวิ่งล่างนะครับผมวิ่งศูนย์นะครับผม เอฟ ซี ชอบชุดไหนหรือว่ามีตัวเด่นตัวชอบไว้แล้วนะครับผมก็จับใส่ศูนย์ได้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดี ถูกได้สามตัวบนสองตัวล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ